เฮ้ย
เป็นไรอะ
ตายแล้ว ฉีดยายังเนี่ย กัดไหมอ่ะ
นี่มึงเป็นคนที่ไหนนี่มึงเป็นใครถามหน่อยที่จะ มาเป็นเมียน้อยมาทำสำออยอยู่ที่นี่
ยาวเสียงผมนะ
อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมาเนี่ย
กูพันที่ว่าว่าแล้วกูบอกไว้ก่อน
กูไม่ได้กัดหรอก
ดุมาก
ตัว
อย่าไปใกล้มัน
ทำไมดูซ้ายดูขวาแม้มึงไม่ดูหน้าดูหลัง
ทำไม
ว่าเขามีเมียหรือยัง
ที่นี่ต้องเป็นไก่แก
จะ มานั่งเทียบที่คนที่อยู่ชิดติดแดง นี่แหละคือเลวดีวดี
เร็วดีเอาแล้วครับ
ตายแล้ว
เพื่อนระวังด้วย
เข้าใจยัง
กิริยามารยาทงามแท้
อ่ะ
ฉันเพิ่งลืมตาดูฉันเพิ่งรู้เหมือนกัน
ตกใจ
เขาไม่เคยบอกกับฉัน เรื่องคู่มันคนนี้ เธอบอกเธอเป็นคู่หวัง
ถูกต้อง
ดึง
กลับเถอะ
เอาเอง แอบแบบเซ็งๆแล้วทำมาเป็น ศักดิ์ศรี
ปากดี
แม้คำอวดนึก ทึกทักไป ว่าเขารักเหลือเกิน
เป็นที่แน่เหลือ
หรือ เป็นคู่มัน รักเธอ
อะไรก็ใหญ่กว่ากัน
ที่เขาเมินหน้านี้ ถึงเป็นคู่มันเขาอาจมีมองเพราะโลกในท้องเขามี
จริงอย่าไปยุ่งเขาเลยกลับบ้านเถอะ
นี่นะคู่มั่น
ถูกต้อง
ไม่มีสกุล
ปากดีเลยดำ
ช่างสารพัดมาจัดจานนางคู่มั่นกระจอก นี่แม่คุณ ดูลักษณะท่าทางแล้วเที่ยวบินคงจะสูงนะสิ เครื่องลั่นใช่ไหมคุณ บอกไว้ซะก่อนนะ เวลาเนี้ย ฉันมันอาหารหลักเธอมันแค่อาหารเสริมอย่ามาเสนอหน้าขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้โห
ฉันสารพัดมาจัดจาน อีนางคู่มันกระจอก เธอเป็นคู่ มันหลักหลอกที่อยู่นอกหน้าที่ มาว่าคนอื่นโสมมทำปากคม
แหม
หยาบคาย แล้วลูกคุณคน ลาหน้าไทยไม่ยอมมีใครคมชี
ไอตอนนั้นชอบเลย
เฮ้ย
แหมมึงนี่นะ
กูว่า ถ้ามึงวิ่งอีกนิดหน่อยมึงได้กับกูแน่เลยเนี่ย
เดี๋ยวกูก็เปลี่ยนคู่มั่นซะเลย
ว่าไง
ดู กูไม่น่าใส่กางเกงออกมาเลย
กูไม่ให้ใครข่มขี ทำไม เฮ้ยว่ากูนี้ข่มขู่ คิดจะมาแข่งแย่งคู่
เอวมันดี
เรื่องนี้แม้กูสู้ไม่หนี แต่กูก็ลูกนักรบ ขอ ตบสักที
นี่โดนซะมั่ง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราเลย
เฮ้ โอ้โหดู เอา เฮ้เอาเฮ้เอา